กาพย์พระไชยสุริยา ทำนอง กาพย์ฉบัง 16 ขึ้นกงจงจำ เออฮะเออเอิงเอย สำคัญ
ทั้งกลเอิงเอยปนกัน รำพันเออมิ่งไม้ เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ในดงเอิงเอย ไกลกลางยางยูง เออฮะเออเอิงเอย สูงระหงตะลิงปลิงเอิงเอย ปิงประยง คันทรงเออส่งกลิ่น เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ฟินฟางเอิงเอย มะม่วงพองพอง เออฮะเออเอิงเอย ช้องนางหล่นเกลื่อนเอิงเอยเถื่อนทาง กินพลางเออเดินพลาง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย วางเนินเอิงเอย เห็นกวางย่างเยื้อง เออฮะเออเอิงเอย ชำเลืองเดิน เหมือนอย่างเอิงเอยนางเชิญ พระแสงเอยสำอาง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ข้างเคียงเอิงเอย เขาสูงฝูงหงส์ เออฮะเออเอิงเอย ลงเรียงเริงร้องเอิงเอยสองเสียง สำเนียงเอยน่าฟัง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย วังเวงเอิงเอย กลางไพรไก่ขัน เออฮะเออเอิงเอย บรรเลงฟังเสียงเอิงเอยเพียงเพลง ซอเจงเออจำเลียง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย เวียงวังเอิงเอย ยูงทองร้องกระโตง เออฮะเออเอิงเอย โหงดำเพียงคองเอิงเอยกองระฆัง แกลสังเออกังสดาล เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ขานเสียงเอิงเอย กะลิงกะลางนางนวล เออฮะเออเอิงเอย นอนเรียงพญาลอเอิงเอยคอเคียง แอนเอียงเอออีโก้ง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย โพงเพลงเอิงเอย ค้อนทองเสียงร้อง เออฮะเออเอิงเอย ป๋องเป๋ง เพลินฟังเอิงเอยวังเวง อีเกงเออเริงร้อง เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ลองเชิงเอิงเอย ฝูงละมั่งฝังดิน เออฮะเออเอิงเอย กินเพลิง คางแข็งเอิงเอยแรงเริง ยืนเบิงเออบึงหน้า เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย ตาโพลงเอิงเอย ป่าสูงยูงยาง เออฮะเออเอิงเอย ช้างโขลง อึงคะนึงเอิงเอยผึ่งโผง โยงกันเออเล่นน้ำ เอิงเออฮะเออฮะเออฮะเอย คลำไปเอย